ดีครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ ผมจะมาทำคลิปเกี่ยวกับการ earn บน Binance นะครับ หรือการปล่อยกู้เนี่ยกินดอกเบี้ยสาย staking การปล่อยกู้ การ earn earn ใช่ปะวะ E A R N อะการปล่อยกู้ การ earn การเป็นสายดอกเบี้ย การ staking อะไรอย่างนี้ ก็เพื่อนๆท่านใดนะครับ ที่ยังไม่ได้เป็น Binance Pro นะครับผมอ่ะมันมีปัญหาเยอะมากเลย เพื่อนๆท่านใดนะครับ ที่ยังไม่ได้เป็น Binance Pro นะฮะ ให้มองไปที่มุมบนซ้ายเป็นหน้าตาอย่างนี้นะครับ เพื่อนๆท่านไหนที่หน้าตาเป็นอย่างนี้นะ ยังไม่ได้เปลี่ยนเป็น Binance Pro นะ มองไปที่รูปคนมุมบนซ้ายมือกดเข้าไปครับ หลังจากนั้นนะครับ ให้คลิกตรงนี้ครับผมอ่าไอ้ขวามือเนี่ย ให้เป็น Binance Pro ครับผมอ่าแล้วก็มันจะกลายเป็นหน้าตา Binance Pro แบบนี้ เปลี่ยนจาก Binance Lite Binance Lite มาเป็น Binance Pro เสร็จแล้วทีนี้พอมาเป็น Binance Pro เสร็จแล้วถ้าเรามาดูที่ Overview เนี่ย ไอ้คำว่า earn เนี่ย มันจะมียอดเงินบอกอยู่ อันนี้ก็จะเป็นคลิปวิธีการนำเงินที่เรามีไป earn เนาะ ก็คือเงินที่เรามี Cryptocurrency เนี่ย ที่เรามีอยู่ใน spot เนี่ย ไอเหรียญพวกนี้เนี่ย ที่เรามีใน spot เนี่ย เราสามารถเหรียญที่เรามีอยู่ใน spot เนี่ย เราสามารถนำไปปล่อยกู้ไป earn สร้างดอกเบี้ยได้ในโหมด earn เนาะยังดีกว่าถือไว้เฉยๆคือถ้าถือไว้ใน spot เนี่ย ดอกมันไม่เกิดไง มันไม่เกิดดอก มันไม่ใช่เห็ดเนาะ มันจะงอกมาเป็นดอก สักดอกไหม ประมาณเนี้ย เราก็ต้องเอาไป earn ไปปล่อยกู้เนาะ แต่ถ้าใครอยากได้สักดอกหนึ่งก็ทักมาได้นะจ๊ะ ทีนี้นะครับ เราก็จะไปที่ earn ครับผม แล้วก็กดไปที่ earn ตรงนี้ครับ มาที่ earn ตรงนี้ แล้วไปที่ earn ตรงนี้ earn earn พอกดเข้าไปปุ๊บ มันก็จะมีผลิตภัณฑ์ของ Binance ขึ้นมาครับ ไม่ว่าจะเป็น Auto Invest Liquid Swap Farming การ Earn แล้วก็ Ethereum นี่ ไอ้พวกเหรียญพวกนี้ เราสามารถกด กดไปที่drop down สามเหลี่ยมตรงนี้ได้ มันก็จะมีบอกเลยว่า Ethereum มี Staking Staking ก็จะคือ Bitcoin เป็น Proof of Work ต้องตั้งเครื่องขุด แต่ Staking คือ พี โอ เอส Proof of Stake ถือมีร้อยตัวทำให้เป็นร้อยหนึ่งประมาณนั้น แต่ต้องเอาไปฝากไว้ไปล็อกไว้ หลักการจะประมาณนั้น ก็จะมีทั้งแบบปล่อยสายดอกเบี้ยตายตัว แล้วก็ Staking ได้ สี่จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ อะไรก็ว่าไป มีเท่าไหร่ก็ไป Staking ได้ แล้วก็ แล้วก็ Binance ก็มี Locket อ๋อ BNB มีแบบล็อก ไอ้ Locket เนี่ย สมมุติมันมันขึ้นว่า เดี๋ยวเข้าให้ดูดีกว่า ถ้ามันขึ้น เก้าสิบ วันก็ต้องไปล็อกไว้ เก้าสิบ วัน นี่ไง ใช่เลย ไอ้คำว่า Locket เนี่ย ล็อกอ่ะ ก็คือสมมุติถ้า หนึ่งร้อยยี่สิบ วันอ่ะ เราก็ต้องเอาของไปฝากไว้ที่เขาอ่ะ หนึ่งร้อยยี่สิบ วัน ไม่งั้นมันก็จะไม่ได้ตาม ไม่ได้ดอกตามนั้น อืม มันมี ETH ปล่อยกู้ มี Binance แบบล็อก อ่าฮะ แล้ว Bitcoin มีอะไรบ้างวะ Bitcoin ก็มีปล่อยกู้เนี่ย ดอกเบี้ยก็เหลตามนี้ แล้วก็สามารถกดไปที่คำว่า Auto Invest ได้นะครับ Auto Invest ถ้ากดเข้าไปที่ Auto Invest มันก็จะมีให้เลือกเยอะมากเลย ถ้าจำไม่ผิดนะ Binance มันเปลี่ยนฟีเจอร์ใหม่ มองไม่ อ่า ก็จะมีพวกเนี่ย เหรียญพวกเนี้ย มีเพียบเลยอะ แล้วโซโลนามันยังไม่ตายอีกเหรอวะ อืม แล้วก็ เดี๋ยวนะ แล้วก็ไอ้ Simple ตรงเนี้ยเนี่ย Simple Earn เนี่ย ไอ้ตรงเนี้ย มันก็มีให้เลือกเหมือนกันนะ กดเข้าไปตรง Simple Earn เนี่ย มันก็จะมีให้เลือกเพียบเลย สารพัดเหรียญเลยอะ ถ้าจะเอา Bitcoin ปล่อยกู้เนี่ย ก็กดไปที่ปุ่มเหลืองตรงนี้ได้เลย อือฮึ แล้วก็จะปล่อยเท่าไหร่ ก็คือหมดก็คือกด แม็ก ไปแค่นั้นแหละ อันนี้ผมมีอยู่เท่านี้ แล้วก็ มันจะมีดอกเบี้ยให้ แล้วก็ สมมุติกดไปหมด โอเค ทีนี้ไอ้คำว่า auto เนี่ยหมายถึงอะไร ก็คือไอ้คำว่า auto subscriber เนี่ย มันหมายความว่าเมื่อเกิดดอกเบี้ย เมื่ออันนี้คือเงินต้นที่เราเอาไป earn ใช่ไหม เงินต้นที่เราไปปล่อยกู้ อันนี้คือดอกเบี้ย แล้วไอ้ปุ่ม auto auto subscribe เนี่ย ไอ้ปุ่มเนี้ย คืออย่างงี้ อันนี้คือเงินต้นที่เราเอาไปปล่อยกู้ จำนวนที่เราต้องการปล่อย อันนี้คือเงินที่ผมมี Bitcoin ที่ผมมี อันนี้คือดอกเบี้ยที่เราได้ แล้วก็ตรงนี้ auto subscriber ตรงเนี้ย มันจะทำหน้าที่แบบ พอเกิดดอกเบี้ยเข้าไปอยู่ใน spot อะในกระเป๋าเราอะมันจะทำการ auto คืออัตโนมัติเนี่ย เอาดอกเบี้ยน่ะมาทบต้นทบดอกอัดเข้าไปเรื่อยๆอะทบต้นทบดอกไปเรื่อยๆ คือปล่อยกู้ไปเรื่อยประมาณนั้น อืม แล้วก็ติ๊กสีเหลืองตรงนี้เนี่ย สีเหลืองข้างล่างตรงนี้ แล้วกดปุ่มสีเหลืองใหญ่ได้เลย โอเค ผมก็จะฝากหมดเลยเนาะ ผมก็กด max ไปเลย กด max ก็คือฝากหมดเลย แล้วก็มาติ๊กที่สีเหลืองใหญ่ข้างล่าง แล้วกด confirm โอเค ปล่อยกู้เรียบร้อย หลังจากนั้นนะครับ ผมก็จะปล่อยกู้อีกก็ไปที่ earn ตรงนี้ครับผม แล้วก็ผมจะปล่อย Bitcoin Cash ผมก็ไปที่ Bitcoin Cash Bitcoin Cash ก็จะมี ผมเล่นเป็นแต่ เดี๋ยวนะ อันนี้มันจะต้องเอาไปล็อกดิ ถ้านี้มันจะตายตัวต้องเอาไปล็อก ดอกเบี้ย สามจุดแปดหนึ่ง อันนี้มันให้ฝากขั้นต่ำ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง นะ เนี่ย ไอ้คำว่า minimum เนี่ย หมายถึงขั้นต่ำนะ แล้วก็เงินผมมันพอ เพราะเงินผมมันมีอยู่เท่านี้ ผมก็กดฝากหมดเลย คือ max คือ max ฝากหมดเลย แล้วก็จะตั้ง auto ไว้ด้วย ให้มันทบต้นทบดอก เอาดอกเบี้ยที่เกิดขึ้นมาอัดเข้าไปบวกกับเงินต้น ก็มันก็จะทวีคูณขึ้นไปเรื่อย อันนี้เงินต้นเท่านี้บวกกับดอกเบี้ยมันก็จะทบทบทบไปเรื่อย แล้วก็ติ๊กตรงนี้ อ่า พอติ๊กตรงนี้เสร็จกดปุ่มสีเหลือง โอเค หลังจากนั้นก็กดไปที่ Earn ใหม่ แล้วก็ทีนี้ไปดู แล้วก็ไปดูใน Simple Earn Simple Earn ก็จะมี Ethereum Ethereum เนาะ ผมก็จะฝาก Ethereum ไว้ อ่า ก็ Ethereum นะครับ อันนี้คือ Ethereum ที่ผมมี แล้วก็ขั้นต่ำคือ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่ง อ่า อันนี้คือดอกเบี้ย เอ พี อาร์ ที่เราจะได้ แล้วก็อันนี้ตั้ง auto auto ก็คือว่าเอาพอมันเกิดดอกเบี้ยปุ๊บ มันจะเอา มันจะไปอยู่ใน spot กระเป๋าใหญ่อะ ทีเนี้ยมันก็จะทำการ auto คือหยิบดอกเบี้ยน่ะมาอัดเข้ากับเงินต้น แล้วก็ earn ต่อไปเรื่อย ทีนี้ผมก็จะใส่หมดเลยก็คือ max เข้าไป ก็คือกด max เข้าไป แล้วก็ติ๊กตรงนี้ แล้วกดปุ่มสีเหลืองตรงช่องนี้ โอเคเรียบร้อย ทีนี้เราจะมาดูผลงานของเราได้ไงบ้าง ก็ให้ไปที่คำว่า earn ตรงนี้ครับ แล้วก็ asset เนี่ย ไอ้คำว่า asset คือสินทรัพย์ของเราเนี่ย มันจะมีบอกเลยว่าเรามีอะไรบ้าง อยู่ตรงไหนบ้าง อย่างเช่น asset เนี่ย Bitcoin อย่างเงี้ย เราสามารถกดไปที่สามเหลี่ยม drop down ตรงนี้ได้ ไอ้สามเหลี่ยม drop down ตรงเนี้ยมันจะมีบอกเลยว่าเราเอาไปทำอะไรบ้าง มันก็จะมีบอก flexible อ่า อย่าง อย่างเช่นของเหรียญ BNB เนี่ย เดี๋ยวนะ กดผิด อ่ะ พอเราเข้ามาที่ Earn ใช่ไหม แล้วเราก็จะมองไปที่คำว่า Asset มันคือสินทรัพย์ของเราอะอย่างเช่น BNB อย่างเงี้ย พอกดไปที่สามเหลี่ยมตรงเนี้ย มันจะมีบอกหมดเลย ว่าเราเอาไปล็อกไว้ หกสิบ วัน ดอกเบี้ย สองจุดสองเปอร์เซ็นต์ ล็อกไว้ทั้งหมด สี่จุดสี่เก้าเก้า ตัว แล้วก็ได้ดอกมาแล้วเท่าไหร่อะไรไงเนี่ย มันจะมีบอกหมดเลย อันนี้ DeFi Staking ศูนย์จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ อะไรมันก็จะบอกไว้ อันนี้ก็จะเป็นพวกเหรียญรายละเอียดเหรียญต่างๆ ที่ผมเอาไปเอาไป earn เอาไป stake เอาไปอะไรไว้ โอเค แล้ว Product Product มันก็จะบอกประมาณว่าเอ่อ flexible เนี่ย มันมีทั้งหมดโฮไว้เท่าไหร่ สามสิบหก ตัว ล็อก สิบห้า ตัวอะไรเงี้ย อย่างเช่นกดสามเหลี่ยม มันก็จะมีบอกเห็นไหม มันจะเป็นรายละเอียดอะเนี่ยกดไปที่สามเหลี่ยมตรงนี้เนี่ย มันจะบอกว่าเหรียญอะไรบ้าง ทำอะไรอยู่เงี้ย มันจะมีรายละเอียดให้อยู่ ให้เราดูว่าเงินทุนเท่าไหร่ ดอกเบี้ยเท่าไหร่ เงินต้นเท่าไหร่ ดอกเกิดเท่าไหร่อะไรเงี้ย ถ้ากดเข้าไปมันเปลี่ยนไปเยอะเหมือนกันนะ พอกดเข้าไปมันก็จะมีบอกเลย เนี่ย อย่างเช่น อย่างเช่น ชิบะเนี่ย กดเข้าไปปุ๊บ มันก็จะมีบอกว่าเงินต้นเท่าไหร่ ตั้ง auto ไว้ไหม ดอกเบี้ยที่เกิดขึ้นทั้งหมด ดอกเบี้ยเมื่อวาน yesterday ดอกเบี้ยเมื่อวานอะไรอย่างเงี้ย ประมาณนั้น แล้ว เออ แล้วเราจะถอน ถอน เราจะไม่เอาละ เราจะถอนอะทำยังไง ก็ถ้าต้องการยกเลิกใช่ไหม ยกเลิก earn ถ้าเราจะยกเลิก earn นะ ก็สมมุติผมจะยกเลิก BTC เนี่ย ยกเลิกผมไม่ปล่อยละ ผมก็กดเข้าไป แล้วก็กดไปที่คำว่า redeem อ่า redeem กด redeem ปุ๊บ อ่า มันก็จะถามว่าต้องการยกเลิกการปล่อยกู้เท่าไหร่ กด max ก็คือทั้งหมด อือฮึ แล้วก็กดสี่เหลี่ยมแล้วกด confirm เอ๊ะ เอ้ย กดยังวะ กดแล้ว อ่า เรียบร้อย ได้มาแล้ว ก็คือดอกเบี้ยมันจะไม่เกิด แล้ว และไอ้พวกที่มันเป็นล็อกอ่ะ ถ้าเรา ถ้าเราไปถอนอ่ะ เราไม่ได้ดอกเลยนะ อย่างเช่น BNB อย่างเงี้ย เนี่ย ไอ้ที่ล็อกไว้ หกสิบ วันเนี่ย ถ้าผมไปยกเลิกอ่ะ เนี่ย ผมกดเข้าไปปุ๊บ แล้วถ้าผมไป redeem เนี่ย เราไป redeem ออกเนี่ย ก็คือมันจะไม่ได้เลยนะ เนี่ย ก็คือมันยังไม่ครบเวลา มันให้เอาไปฝากไว้ หกสิบ วันอย่างเงี้ย เราฝากได้ สิบเก้า วันแล้วเราถอนออกมาอะไรเงี้ย อ่า เราก็จะไม่ได้ดอก มันจะไม่เหมือนไอ้พวก มันจะไม่เหมือนไอ้พวกไอ้เนี่ย มันจะไม่เหมือนไอ้ Simple Earn อะที่มันถอนเมื่อไหร่ก็ได้อะ ไอ้พวก Simple Earn พวกนี้เนี่ย ไอ้โหมดเนี้ย เพราะว่าไอ้โหมดที่ไปเล่นเมื่อกี้มันเป็นโหมดล็อก เนี่ย ไอ้ล็อกเนี่ย Locked เนี่ย อ่า โอเค เมื่อกี้ไปถอน Bitcoin เดี๋ยวไป Simple Earn ใหม่ มี Bitcoin Subscribe กดทั้งหมด โอเค โอเค เนี่ยแหละครับ สำหรับการ earn การปล่อยกู้ ใน Binance โอเค เดี๋ยวคลิปนี้ยาวก็ตัดแต่เพียงเท่านี้แล้วกันครับ ขอบคุณมากครับ